คอดิพี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร 0641542987 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา MBK Center ร่วมกับ Idol Exchange เปิดตัว House of Frame and Wall of Idol ยิ่งใหญ่บิ๊กโปรเจกต์ส่งท้ายปี ทัพศิลปินไอดอลร่วมเดินพรมแดงสุดอลัง บรรยากาศเดินพรมแดงคับคั่งด้วยเหล่าศิลปินในชุดสุดโก้ เดรสสุดหรู ร่วมเดินเฉิดฉายสง่างาม นำโดยศิลปินหนุ่มหล่อสุดฮอตระดับเอเชีย ที่กำลังโด่งดังจากผลงานซีรีส์วาย Get Wild The Series วัยรุ่นวุ่นวายรัก ทางช่อง 3 HD
วันนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นการร่วมมือระหว่างหลายส่วนไม่ว่าจะเป็น MBK Idol Center Star Hunter แล้วก็ Idol Exchange ที่เป็นครั้งแรกที่เราจัด Red Carpet แล้วก็เราจะบอกว่าเราจะบอกเป็นจุดศูนย์รวมของ Idol แล้วก็อยากให้ Idol คนแรกที่เป็นใน Idol ในใจของเราก็คือ SB5 หรือว่า Kim Pop Bar ซึ่งพี่ก็ได้เป็นงานที่โชว์ผลงานแกลเลอรี่ ผลงานนี้พี่กุ้งเป็นคนถ่ายทำแล้วก็ทำเสื้อผ้าเองด้วยนะคะ จากรูปที่ได้เห็น แล้วพวกเราก็ได้เตรียมกันไว้แบบ สักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อยากให้มาชื่นชม แล้วก็อยากให้ชวนคนมาดูเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะติดตั้งกันไว้ถึง 3 เดือน แต่ส่วนที่เป็นภาพที่ wrap นี่จะติดอยู่ 1 ปีนะคะพี่โอรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจแทนเด็กๆด้วยนะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นการโหวตวงไอดอลประจำประเทศไทยในงาน Idol Exchange แล้วก็ BKC หรือคือบาสคิมคอปเนี่ยก็ถือว่าได้ตำแหน่งเป็น King Doll ทั้ง 3 คนติดกัน 3 เดือนเลยนะฮะ ก็ได้รับในส่วนของเป็น House of Frame ประจำปีนี้ด้วย ก็ขอบคุณกับ
ใช่
Idol Exchange และขอบคุณกับ MBK ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนเด็กๆ อยากให้ทุกๆคนร่วมสนับสนุนเด็กไทยให้ go inter ไปนะครับ
ใช่ มี T-Pop ด้วย
เพราะว่าจริงๆ แล้ว T-POP เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมและส่งเสริมในเรื่องของวัยรุ่นให้ออกไกลในต่างประเทศ เหมือนกับ SB5 ที่ทำได้ทั่วเอเชียและก็ทั่วโลกในขณะนี้นะครับ
จริงๆแล้วก็คือมันเป็นช่วงปลายปีพี่กุ้งก็เลยเล่นสีแดงเพราะว่ามันเป็นอิงกับคริสต์มาสแล้วก็เป็นสีที่ celebrate แล้วก็เป็นสีที่ตัวเองชอบเพราะตัวเองเป็นคนที่ แอบถ้าคนที่ติดตามมาก็คือชอบความเป็นญี่ปุ่นก็สีแดงแล้วจริงๆในประเทศไทยก็มีสีแดงด้วยในเรื่องของธงชาติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกสีที่เป็นสีหลักแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่มีพลังสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หล่อเฟี้ยวครับผมวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ได้ใส่ชุดของทางมูเกนหรือว่าทางพี่กุ้งหลายรอบแล้วแล้วเรารู้สึกว่าหลายๆงานที่แบบว่าเราได้ใส่แล้วรู้สึกว่ามันดูเท่มันดูแบบว่ามีแฟชั่นที่แบบมีความเป็นญี่ปุ่นผสมด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราใส่แล้วมันดูแบบภูมิใจดูดีใจแล้วก็ดูแบบ มั่นใจทุกครั้งที่เวลาต้องขึ้นเวทีกับชุดของทางพี่กุ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
พี่คิมนะครับ
ครับก็รู้สึกหล่อครับ
เออ
<laughs> รู้สึก ใส่แล้วมันเหมือนว่าปกติเราไม่ค่อยได้แต่งตัวเก่งขนาดนั้นอยู่แล้วพอมีพี่กุ้งมาดูแลให้มาแต่งตัวให้อย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้วก็มั่นใจมากขึ้นด้วยครับ
พี่บาสล่ะครับ
ก็ ปังอยู่แล้วฮะ ถ้าเป็นพี่กุ้งทำอะครับ เพราะถ้าทุกคนดูจาก ชุดที่ออกมาในหลาย ๆ งาน ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าต้องปังอยู่แล้วครับแล้วก็เวทีใหญ่ๆที่เราขึ้นมาก็ทางพี่กุ้งก็ทำให้ก็ทุกชุดปังมากครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนเด็กๆนะฮะเพราะว่าถือว่าได้รับเกียรติจากเขาเรียกว่าดีไซเนอร์ตัวแม่ระดับประเทศมาทำสไตลิสต์แล้วก็เสื้อสวยๆให้กับ BKC SP5 ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่อยากจะให้เด็กๆ เหมือนกับเด็กๆ ได้ใส่ชุดเหล่านี้ก้าวเข้าสู่สากลพร้อมๆกันในปีนี้นะครับผม
อืมครับ
ก็อยากให้คนมาที่นี่เยอะๆค่ะ เพราะเราประกาศตัวว่าเราเป็น Idol Center แล้วก็อยากให้มาชมภาพสวยๆของ BKC SP5 ของเราด้วย เพราะว่าเราติดไว้นาน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังทำกิจกรรมพิเศษก็คือมาเอาสคสมาเขียนอวยพรแล้วก็มาผูกตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็ต่างประเทศนี่เขาทำกันกุ้งก็เลยว่าเออต่างประเทศเขาเขียนอย่างอื่นกันเราเขียนสคสส่งความสุขเป็นแบบของคนไทยลองดูซิ ประมาณนี้ค่ะ
ปีใหม่แล้วด้วยนะครับผมก็ celebrate กันที่นี่
ใช่ค่ะ ก็อยากให้อวยพรให้ไอดอลที่คุณรักหรือ อธิษฐานอะไรก็ได้แล้วก็เขียนมาผูกกันค่ะ อันนี้แถมอีกอันนึงนะคะ เป็นโปรเจกต์หน้าซึ่งเร็วๆนี้จะเปิดที่นี่เหมือนกัน ก็ได้ข่าวว่าโอจะมาร่วมกับกุ้งทำอะไรนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาทำคาเฟ่แล้วก็เป็น Idol Center ที่รวบรวมนะครับแฟนคลับที่สามารถที่จะมาร่วมทำกิจกรรมพิเศษใดๆก็ได้นะฮะใน Hunter Cafe แล้วก็ Idol Exchange Center ที่นี่นะครับ คุณสามารถที่จะมาทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันทำเหมือนกับ community เป็นสังคมของพวกคุณ พร้อมกับสังคมที่คุณชื่นชอบกับแฟนคลับ หรือว่าจะเป็นไอดอลวงใดก็ตามก็สามารถที่จะมาร่วมกันที่ MBK Hall MBK ได้เลยนะครับผม
ใช่